กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC ทุกคนเด้อ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแซมอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแซมก็บ่มีหยังหลาย กะออกมาไฮ่มานาเนาะพี่น้องเนาะ มาหาเก็บอันข้าวไปกองเนาะ เพราะว่าสองสามมื้อพวกเฮาสิได้ปั่นข้าวหั้นนะ อันนี้ก็สิเป็นมัดข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งสูงสงกนี่ มัดข้าวที่มัดแล้ว มัดแล้วก็สิตั้งแบบนี้เลยเนาะ ตั้งเป็นมัดเป็นมัดแบบนี้เลยพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เป็นมัดเป็นมัดเลยนี่ ข้างหลังเฮาก็สิเป็นทงนากว้างเนาะ ต้นมะขาม มะขาม กองข้าวเฮาก็สิอยู่ไกลเนาะพี่น้อง พู้นกองข้าว กองข้าวน่าสิเป็นตัวนั้นเนาะ กองข้าว เพราะว่าเฮาสิเก็บแบบไปปั่นทีเดียวนะ ตอนปั่นสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาเก็บรวบรวม เพราะว่าเฮาเกี่ยวข้าวแล้ว หาก็แล้วมื้อนี้ มื้อนี้เฮาก็มามัด มัดแล้วก็ขนไปกองไว้ กองไว้ก็ถ้ารถปั่นมาปั่นทีเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนปั่นข้าวเฮาสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง ก็ขอขอบมกขอบใจที่อันเข้ามาเบิ่งมารับชมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ฝากแล้วกับเบิ่งแล้วก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์ให้บ่าวแซมแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อไปเด้อ โอเคพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ โอเค บาย ขอบใจเด้อ